สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชำกิ่งว่านงาช้างกันนะครับ นี่ก็คือว่านงาช้างที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ตัดมา2กิ่งนะครับ แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งอย่างนี้นะครับ ผมจะตัดอยู่2แบบนะครับ ตัดแบบเฉียงแล้วก็ตัดแบบตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาชำกิ่งว่านงาช้างกันนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ในการชำก็เป็นแก้วพลาสติกนะครับ ก็เจาะรูข้างล่างก่อนนะครับ นี่ผมเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มจากตักดินใส่นะครับ เราจะตักดินใส่ประมาณ 70% นะครับ 70 หรือว่า 80% ของแก้วนะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็นำกิ่งพันธุ์เราชำลงไปเลยนะครับชำลงไปเรียบร้อยแล้วก็ตักดินครับเข้าไปกบอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะกบให้พอดีกับขอบแก้วด้านบนเลยนะครับ จากนั้นก็กดหน่อยนะครับ กดไม่ให้กิ่งพันธุ์ขยับนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำนะครับ รดให้ชุ่มเลยนะครับ จากนั้นก็นำไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ หรือว่าเป็นที่แสงแดดลำไรนะครับ ผ่านไป8เดือนนะครับ ก็เริ่มมีหน่องอกขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะของหน่อของเขานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ หน่อของเขาก็งอกขึ้นมาจากลำต้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ